เกมสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะฮะในรายการ Hashtag Indy Dead by Daylight Tournament ครับ คู่ทีมเชิญโบ๊ะบะมันปูนะครับเจอกับทีมที่สมัครออนไลน์เข้ามาครับสับรางแฟมิลี่ครับ เกมแรกเนี่ยจบไปแล้วนี่เป็นเกมที่สองครับ killer โบ๊ะบะมันปูครับ เป็นเจมส์คอนเนอร์นะฮะรับบทไปครับวันนี้ ถ้าจัดการ killer ได้แค่คนเดียวนี่ก็ถือว่าชนะแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้เซอร์รอดไปหมดเลยนะสี่คนเลยครับทีมโบ๊ะบะ สำหรับน้องๆคนไหนครับที่เอ่อเชียร์โบ๊ะบะอยู่นะครับเมื่อกี้นี้สามารถที่จะ เอารูปนะครับแคปจากหน้าจอแล้วก็ติด ติดกรอบรูปแปะฝาผนังบ้านได้เลยนะครับเพราะว่า หาโอกาสยากมากๆนะครับที่จะรอดสี่ครับ นะ ผมแนะนำนะฮะ เมื่อกี้เซฟหน้าจอผมแล้วก็ นั่นแหละขึ้น ขึ้นกรอบเลยครับ โอ้ มีเปลี่ยนชื่อด้วย โอ้อ้าว อ้าวแล้วบังโจมอ่ะ อ้าว จบแล้วบัง บังโจม โอ้โหไม่เปลี่ยนชื่อด้วย เอฟ ซี สุดๆเอาละครับ มาก่อนครับจะซ่อมครับซ่อมก่อนครับตรงนี้ killer เจอแล้วเหรอ killer เป็นโอนี้ครับผม killer เป็นโอนี้ครับหลอกไฟอะไรไหมครับ ฟันลมไปทีนึงฮะฟันลมไปทีนึงตรงนี้ยังไงครับตรงนี้ยังไงครับไม่มีที่ไปวนรอบไกลเกินไปครับ โอ้มาเป็นโอนี้ครับ killer ของบังโจมครับ ใช้เป็นกันหน้าต่างด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็โอ้โห Hex Ruin ขายดีว่ะ กลับมาขายดีอีกรอบครับ ก่อนหน้านี้ตอนเดือนธันวาเนี่ย nerf perk นี้ไปนะตัวเกมก็ nerf แล้วนะฮะ ตอนนี้มันกลับมาอีกแล้วครับ เดือนมีนาเนี่ยยังพอมีอยู่บ้างนะครับ แต่ตอนนี้เดือนพฤษภานี่คือ แทบจะทุกเกมเลยจริงๆครับ นี่ผมไม่แน่ใจ add-on กันนะไม่ถนัดตัวนี้ฮะอุ๊เจอแล้วครับวิ่งฉีกไปคนหนึ่งครับมีอีกคนหนึ่งครับอยู่นี่ครับอีกคนหนึ่งอยู่นี่ครับเจอแล้วนะฮะเจอเป็นเม็กครับเม็กกระโดดหน้าต่างมาดูมุมเม็กหน่อยครับดูมุมเม็กหน่อยครับก็มาได้กระโดดหน้าต่างแล้วครับเอาเฮ้ยติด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 ยังไงยังไงยังไงเขามีกันหน้าต่างแล้วเนี่ยอู้แล้วข้ามเลยครับข้ามเลยแล้วกันหน้าต่างด้วยไงกันหน้าต่างแล้วไม่ได้ไงไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ โอ้แล้วเป่งพลังมาแล้วครับอสูรลุนๆครับอสูรลุนๆครับของตัวนี้ ไปไหนดีครับเจอรอยแล้วนะฮะเจอรอยแล้วครับผม เจอรอยแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยบังโจมก็แข่งอยู่นะฮะปกติถ้าเล่นทั่วไปเนี่ยน่าจะเมื่อกี้น่าจะแขวนแล้วเฝ้าแล้วครับ นะฮะโซนครับโซนนะครับขอเก็บคนเล่เจอว่ะอุ้ยตีไม่โดนครับ หันเมาส์ยากเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ครับเรานี้เจอตัวแล้วนะฮะรอบนี้ยังไงครับรอบนี้โดนแน่นอนครับเต็มเต็มหลังกันไปครับผม เต็มเต็มหลังกันไป แล้วก็โมริเลยอุ้ยพักชมสิ่งที่น่าสนใจครับ โอ้โหเสียงกรี๊ดนี่ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย อ๋อ ไปก่อนแล้วครับหนึ่งท่านครับ อ๋อเผื่อมีใครงงครับว่าทำไมสาม perk สี่ perk บ้างตัวโอนนี้เนี่ยถ้าใช้ add-on ม่วงขึ้นไปจะโดนหักหนึ่ง perk ครับ เนี่ยใช้ม่วงขึ้นไปอยู่แล้วนะครับก็คือใช้แบบใช้อันเดียวหรือใช้สองอันก็หักแค่หนึ่งครับตรงนี้ก็เลยใส่สาม perk นั่นเองครับ นะเผื่อน้องๆจะงงว่าเอ้าทำไมเมื่อกี้เล่นสี่ทำไมตรงนี้เล่นสามอีกแล้ววะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเล่นขอบ map ไม่มีที่จะหนีเลยครับโดนตีไปก่อนหนึ่งที่กระโดดหน้าต่างมาแล้วครับปิดหน้าต่างแน่นอนครับมีไม้ให้เล่นไม้หนึ่งครับเมกเมกครับเมกครับเอิกเอิกกันหน้าต่างน่าจะรู้แล้วนะเพิ่งโดนไปครับเอายังไงครับต้องใช้ไม้แล้วอ่ะต้องใช้ไม้แล้วครับผมโอ้ไม่ทันด้วย โอ้โดนแล้วครับ ตอนนี้นี่แน่นอนแล้วเพราะว่าเก็บมาได้หนึ่งครับ แต่ว่าบังโจมเนี่ยจะเก็บสี่หรือเปล่าครับผมขอบคุณบิดด้วยครับ แขวนก่อนครับ แขวนไปก่อน เอาแล้วไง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  ยังไงครับ บังโจมก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะเซอร์มีแค่สี่ไงเขาตั้งชื่อไม่ได้อ่ะ นะ โอ้โหดูดิโกรธใหญ่เลยเนี่ยโกรธแล้วเนี่ยโกรธใหญ่แล้วเนี่ยจะเจ็ดสิบสองมาก็ไม่ได้อยู่ดีครับว่าไงนะรักพี่ก้าเหรอได้ดิไงโมโหครับโมโหครับผมโมโหครับบังโจมบังโจมโมโหบังโจมโมโหวืดวืดมาสุลุลุนนะสุลุลุนครับมาแล้วฮะมาแล้วฮะยังไงครับยังไงครับว่าไงนะว่าไงไม่รักพี่เหรอไม่รักพี่เหรอเจอแล้วครับเจอแล้วครับผมหลุนหลุนมาแล้วฮะจะเล่นบ้านเล็กจะเล่นบ้านเล็กมาออกไปไหนไปไหนโอ้ตรงนี้ฮะเนียนอยู่ครับผมกระโดดหน้าต่างกันไปครับกระโดดหน้าต่างครับแสงมันบังมากครับมาเจอรักพี่ปาเต้ฮะว่าไงครับรักปาเต้เหรอรักปาเต้ใช่ไหมรักปาเต้อ้าวหลงหลงไหมตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้วตามหลังมาแล้วกระโดดกระโดดได้ครับหมุนครับหมุนมาครับหมุนมารอบนี้หลบไม่ได้ครับผม หักทุบก็มาครับ นี่รักพี่ปาเต้เหรอว่าไงนะ ว่าไงนะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนมารักพี่นะรักพี่ไหม เออแขวนก่อนเลยบั๊กอีกแล้วตัวเกมนี้ โอ้จบแล้วนะครับ บังโจมครับ โซนครับโซนครับเฝ้าแล้วครับผมนี่จ้องหน้าเลยครับคุยกันอยู่ครับ คุยกันอยู่ครับว่าไงนะ รักไอเต้เหรอ หรือเปล่าครับพี่ตั้งชื่อเฉยๆ ไปแล้วครับผม warp เลยครับ warp เลยครับผม killer bug killer bug แล้วยังไงครับเห็นครับเห็นรอยครับมีหลอกไฟมาโดนแน่รอบนี้ไม่ทันครับ ไม่ทันไม่ทันถ้ามีตายากอู้มีว่ะมีว่ะทันอยู่เอาไงเอาไงบนต่อยาวแล้วหลอกมาใหม่ปุ๊บปับโอ้โหเต็มหน้าเลยครับรักกล้าเหรอรักพี่กล้าเหรอเก็บเลือดก่อนแล้วกันครับเก็บเลือดก่อนแล้วกัน ตรงนี้ก็ช่วยแล้วฮิวกันก่อนครับ regroup ครับ พี่เอกกับพี่ปเต้นะฮะตรงนี้ <laughs> เปลี่ยนชื่อเพื่อสิ่งนี้จริงๆอะแล้วมาอีกแล้วครับว่าไงนะรักไอ้กล้าเหรอฮะหนูเปล่าครับพี่ ไม่มันเป็นชื่อเฉยๆรักพี่เท่ากัน อย่าเฝ้าหนูเลยโอ้ไปแล้วครับเห็นไหมพูดปบไปพูดจบปุ๊บไปเลยครับผม ยังไงครับรักปาเต้ฮะรีบวางไม้ก่อนเลยแล้วกันครับกระโดดมาครับสวยอยู่ครับสวยอยู่ครับผมสวยอยู่ครับแล้วอสุนหลุนๆเลยครับโมโหครับโมโหฮะโมโหครับโมโหครับจะวนไหมไม่ครับไหลไปนู่นครับไหลไปนู่นครับเห็นคนช่วยครับเห็นคนช่วยครับผมไปแล้วฮะหลุนๆไปแล้วครับเจอคนไม่เจ็บเจอไม่โดนดักหน้าเต็มเต็มเลยครับผม อู้แล้วนี่เห็นคนเจ็บอีกหนึ่งคนครับ ว่าไงครับ เจอกับรักพิก้าหมุนหมุนมาครับไม่ได้ครับไม่ได้ต้องต้องหักหลบมาก่อนแล้ว วางไม้ไม่ทันครับ เจอบังโจครับโมโหครับโมโห เหลือคนเดียวแล้วครับตอนนี้ skill หมดไปแล้วแต่ว่าเลือดยังเหลืออีกเพียบเลยครับด้านหลังก็น่าจะมีถ้าผมจะไม่ผิดในโซนบ้านเล็กนะ แขวนก่อนครับ เหลือคนเดียวเป็นโคลเห็นปะเนี่ยใช่ปะ จริงด้วยครับ อาฮากำลังจะเก็บสีด้วยไปไหนดี เต็มเต็มครับเต็มเต็มครับ กำลังจะเก็บสี่ด้วยครับสำหรับ บังโจมเจมส์คอนเนอร์หาหาครับบังโจมแซงว่าหาฮุกไม่เจออีกแล้วครับคนนี้ฮะ เออ แต่คือถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยน่าจะน่าจะหาไม่เจอครับ พอ พอเจอชื่อเท่านั้นแหละนะฮะเจอแล้วครับผมฮุกตอนนี้ เจอแล้วล่ะครับ พยายามจะคลานหนีครับ นะฮะ ไว้ชีวิตน้องที เจอตัวแล้วครับผมกำลังเจอแขวนหมดหมุนโชว์ไปรอบหนึ่ง แหม <laughs> โอ้ทีมนี้เป็น เอฟ ซี ด้วยเหรอโชคดีมาก คือมีหลายทีมอยากเจอครับอยากเจอพี่เอก นะฮะ อยากเจอกับทีมนี้มากๆครับโอ้โหแล้ว มีทีมหนึ่งได้เจอแล้วจริงๆครับ เก็บหมดเลยครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับทางด้านทีมโบบามันปูครับ เก็บสี่รอดสี่ครับเข้มจัดจัด เซอร์ก็เอาเรื่องนะฮะจุกดีครับ killer เองก็ดุจัดจัดครับผมโมโหตั้งชื่อ <laughs> งับไง อ๋อ จี จี ครับแม่